สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับเรื่องราววันนี้ฮะมาวิ่งออกกำลังกายครับคุณผู้ชมฮะโดยด้านหลังนะครับก็คือดอยนางนอนนั่นเองครับเทือกเขาดอยนางนอนครับส่วนถ้ำหลวงนี่อยู่เลยออกไปตรงนี้ประมาณ 2 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ครับขณะออกกำลังกายอยู่ก็ได้ไอเดียเจ๋งๆนะครับที่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมมานานแล้วนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung รุ่นค่อนข้างใหม่นิดนึงนะครับว่าให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนะฮะอาจจะกลายเป็นอุปกรณ์ดักฟังที่ตัวเองตกเป็นผู้ถูกดักฟังด้วยตัวเองไปนะครับผมทั้งที่โทรศัพท์มือถืออยู่กับเรานั่นแหละแต่เรากลายเป็นผู้ถูกดักฟังโดยคนที่สามารถเข้าถึงโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมได้ฮะอย่าถามผมนะครับว่าใครฮะคุณผู้ชมรู้ดีอยู่แล้วฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวอย่างนะครับว่างๆลองหยิบมาดูมันอาจจะเป็นเช่นนี้จริงๆก็ได้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Samsung นะฮะอันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชมมากดที่เครื่องหมายโทรออกนะครับคุณผู้ชมฮะเครื่องหมายโทรออกตรงนี้นะครับเมื่อแตะเข้าไปตรงเครื่องหมายตรงนี้ครับคุณผู้ชมมาแตะอีกทีนึงครับที่เจ้าเครื่องหมายจุด3จุดตรงนี้ครับผมเมื่อแตะเข้าไปนะฮะคุณผู้ชมจะเจอกับคำว่าตั้งค่าครับเดี๋ยวเราไปดูคำว่าตั้งค่าตรงนี้กันนะครับมันจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ฮะคุณผู้ชมฮะกดเข้าไปที่การตั้งค่าครับจากนั้นฮะคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมานะฮะการรับและการวางสายตรงนี้ครับการรับและการวางสายนี่แหละครับพระเอกของเราเลยฮะเมื่อเราดูเข้าไปที่การรับและการวางสายฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมจะเจออันนี้นะครับผมนี่ฮะป๊าบเข้าไปฮะการ ตอบรับโดยอัตโนมัติครับผมก็คือมีการรับสายเรียกเข้าโดยอัตโนมัติหลังจากช่วงเวลาที่ตั้งไว้นะครับขณะเชื่อมต่อหูฟังหรืออุปกรณ์บลูทูธครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะดูได้ง่ายๆครับผมเราแตะเปิดเข้าไปนะครับเมื่อแตะเปิดเข้าไปนะครับเราจะพบว่าเขาอันดับแรกฮะเขาตั้งไว้ที่2วินาทีครับคุณผู้ชมฮะแต่หากเราต้องการให้เนิ่นนานกว่านั้นครับเราก็สามารถจะแตะเข้าไปตรงนี้ได้ครับและก็เลือกได้ฮะจะเอา5วินาที10วินาทีหรือจะกำหนดเองให้น้อยกว่านั้นครับจะ1วินาทีก็ได้ครับผมจากนั้นกดคำว่ากำหนดไว้ครับผมออกมาฮะแล้วทีนี้ครับเมื่อไรก็ตามที่คุณผู้ชมเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะต่อหูฟังอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับและเวลาเรากดเวลามีสายเข้ามานะครับเวลาดัง1วินาทีตืดไปมันก็จะเหมือนมีตืดเดียวใช่ไหมพอตืดเดียวไปปุ๊บนะฮะเจ้าเครื่องนี้ก็จะถูกรับสายอัตโนมัติเลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งหลายๆ ครั้งนะฮะเขาสามารถใช้เจ้าตัวนี้ครับเป็นเครื่องดักฟังของคุณผู้ชมเองได้ครับแต่มันมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่ามันต้องเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับก็คือหูฟังบลูทูธลำโพงบลูทูธต่างๆฮะใครที่อยู่ในห้องพักหรือว่าไปเที่ยวไหนแล้วชอบเอาโทรศัพท์มือถือนะครับต่อกับบลูทูธไว้นะฮะหรือไม่ก็ต่อกับลำโพงบลูทูธนะครับหรือไม่ก็ต่อกับบลูทูธที่อยู่ในรถยนต์นะครับเวลามีสายตืดเข้ามาตืดเดียวนะครับแล้วก็ดับไปนะฮะเราก็ไม่ได้สงสัยนะครับว่าเฮ้ย สายมันเข้ามาเดี๋ยวเขาคงโทรกลับมาเดี๋ยวเราโทรกลับไปเองจริง ๆ ไม่ใช่ฮะจริง ๆมันดังตืดเดียวแล้วมันก็รับสายโดยอัตโนมัติเลยครับไม่ว่าคุณผู้ชมขับรถไปไหนนะฮะหรือกำลังทำอะไรอยู่ในห้องที่ต่อโทรศัพท์บลูทูธไว้ฮะต่อลำโพงบลูทูธอะไรพวกนี้ไว้นะฮะมันก็จะได้ยินเสียงแบบนั้นแน่นอนเลยครับแต่ว่านะฮะทั้งหมดก็ไม่ได้เด็ดขาดทีเดียวครับหากคุณผู้ชมฟังเพลงอยู่แบบนี้ใช่ไหมฮะและมีสายเข้ามาครับผมแล้วก็อยู่ๆเสียงเพลงของคุณผู้ชมหายไปนะฮะมีแต่เสียงเงียบๆแบบนี้ฮะก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ากำลังมีใครบางคนฟังคุณผู้ชมสนทนาหรือทำกิจกรรมอะไรบางอย่างอยู่นะครับผมก็เป็นอีกทริคเล็กๆนะครับอาจจะ มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยครับผมแต่เอาเป็นว่ารับทราบนะครับว่ามันมีวิธีนี้อยู่ครับผม และสำหรับวันนี้ฮะขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ฮะดอยข้างหลังผมสวยไหมครับแจ่มอลังการนะฮะคุณผู้ชมฮะเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย